ไปใส่ บ่ไปบ่ไปบ่ไป บ่ไปเด้อครับเออกินก็กินเออหญ้าอยู่ใกล้บ้านเนาะไปแล้ว เห็นไก่เห็นไก่ <laughs> ว่าแล้ว <laughs> ได้เข้าป่าจะไปหันเตเล่เตเล่ใส่อันนี้แล้ว โอ้โหไปแล้ว ตุ้ม โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดี พ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ คุณ โอ้ยมาแต่ใสเนาะมาพอกันเนาะ อู้มาแต่ใสเนาะมาแต่ใสเนาะมิ่ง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 เพิ่นอยากไปหาแม่โมอยากไปหาแม่โมอยากไปหาแม่โม นั่นนั่นไปไปไปมาเร็วๆเข้ามา เร็วเออมามามาแม่โมมา มาครับมา โอ้แม่โมยังมาหาเลยมื้อนี้ อู้อู้ บ่มีท่าที่ในติแม่โม โอ้ยนอรุ่นโอ้ยรุ่นจนว่า
บ่แม่นสิเดือนสิงหาคือปลายเดือนกรกฎาพุ่นล่ะจ้ะ
ลอยหนูตัดผมก็ว่าหนูคอยาวเถอะเนาะแม่โมเอ้ย <laughs> พุ่นพุ่นพุ่นอ่ะ เพิ่นบ่ไปใสแล้วเพิ่น โอ้ยคิดถึงครับคิดถึง <laughs> แม่โมครับ มิ่งคิดถึงครับมิ่งคิดถึง โอ้ยหุ่นน่ะ บ่ไปใสแล้ว หุ่น ทางดังใส่เขาพร้อม จังไดน้อนี่น้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาแม่สองแม่ยืน คนละข้าง แต่ว่ามิ่งนี่ ป่วนอยู่พุ่น อยาก พุ่น มาแล้วมาแล้วพุ่น เอา แม่ก็ดึงไว้แม่ก็นี่ไว้เอาแม่โม่ก็ โอ้ยบางคนกอดกันหอมเขาหอมแก้มแม่โม่หอมแก้มแม่โม่ ผมรักแม่โม่ครับ โอ้ยแม่โม่เพิ่นกระจกโอ้ยแม่โม่เพิ่น หืมหืม หืม เอาพุ่นเข้ากลางแล้ว เข้ากลางแล้วโอ้ยระวังเด้อมิ่งเอ้ย โอ้ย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  พุ่นพุ่นพุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไสนอบัดนี้นอ ไปไสนอบัดนี้นอโอ้ โอ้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  <laughs> อย่าเถอะครับอย่าเถอะครับ สิบ่มีกันถังกินน้ำ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> น้ำคุน้ำถังน้ำแล้ว กลับคืนอีกแล้ว เอา มาจกกันแม่กับลูก แม่โมกะ ฮักกันคือกันเนาะแม่หางดี เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันนะคะหุ่นหุ่น แม่หางดีดมไปทั่วเลยค่ะ ดมกินเพื่อให้คุ้นเคย กินนี่แม่โม่ตัว กินนี่แม่หางดีตัว แม่โม่ก็สิว่า เพื่อนกัน มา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  มิ่งมิ่งมาพี่ลูกมาพี่ เอา มามามาเร็วเร็วมาก่อนมาก่อนโอ้ยจักรยานมอเตอร์ไซค์เจ้า <laughs> เบ้าไปทั่วอีกละนี่ก็ได้โอ้ย นั่น นั่น โอ้ยเนาะ คิดถึงแม่โมครับ คิดถึงแม่โม แม่โมมาสนใจเลย โอ้โห
ยางจะหน่อยไป
ยางผ้ายางดูดูโลด เพิ่นสิได้ ขอดง่ายๆ
อาบน้ำ กินน้ำ
สิกินน้ำ
กินน้ำแล้วเช้าเลย อากาศร้อน
ครับครับครับ
แล้วลูกไส้เอา
ครับ ลูกชายก็สิแย่งศึกชิงกันสายยางอีกคนแล้วนี่ <laughs> ศึกชิงสายยางเด้อ
เอาแล้วเอาคนใดจะได้กินเนาะ
กินกลางคืนมาบ่ได้กินเนาะต้องกินแต่เช้ามิ่ง มา สิไปใส่
น้ำสายยาง
มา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  มา
โม่สงสัยสิอยาก
ตาพริกตาพริกพุ่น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 
โอ้ยกองนมอีก ไอ้คนก้นกองแล้ว
พี่พี่เอ้ย กินตัวถีบตัวแดนเนาะ มากินน้ำพี่กินน้ำเร็วๆมา
โอ้ย
มิง ซุกมีนั่นโอ้ยอีก
โทรศัพท์แล้วโทรหาไปวะ
โอ้ โทรหาพวก
โอ้ย
อัน ซิมเทวดาทั้งหลาย มาลูกมา
มาพี่มาพี่
มา
แม่โม่มาหาอะไรยังไม่เด็ดนะแม่โม่เลย
โอ้โอ้พอคุณเด้อพอคุณเด้อ สิไปใส่
รอเด็กรอ
บ่ไปบ่ไปบ่ไป บ่ไปเด้อครับกินก็กิน กินเลย หญ้าอยู่ใกล้บ้านเนาะไปแล้ว เห็นไก่เห็นไก่ <laughs> มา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 เฮ้ยมาเร็วเร็วมาเร็วเร็วมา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  บุกป่าแล้วบุกป่าแล้ว <laughs> ได้เข้าป่าจะไปหันเตเล่เตเล่ใส่อันนี้แล้ว โอ้ ไปแล้ว ตุ้ม โอ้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 แม่เขียวโอ้เจ้า เจ้าเจ้า คุณ ไปแล้วไปแล้ว แม่โม่เจ้าสิไปใส่แม่โม่
บ่ได้เรียนได้มื้อนี้บ่ได้ไปเรียนได้ล่ะ
บ่ได้ไปบ่ได้ไป อีก2 มื้อพุ่น อังคารพุธวัน2 มื้อมื้อ3แมน พุ่นพุ่นโอ้ยเนาะ ศพแม่โม่
เอาย่างก่อนแม่โม่ว่ะเอาย่างก่อนว่ะ
ไปใส่น้อนี่น้อ แม่โม่สิพาเขาไปคอกไปบ้านบ่ พุ่น
กล้องย่างเดียว
ไปแล้วไปแล้วพุ่นพุ่นเอาเอาเอา
เข้าย่างเดียวเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเข้าเด้อระวังเจอ
จักหน่อยเด้อบาทนี่จักหน่อยเด้อ อืมอืม อืมอืมอืม
ป้อมอย่างเดียวเลย
แม่โมก็กอดเอา รักเหมือนลูกเลยนะคะอุ้ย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  อุ้ย รักแม่โมเหมือนแม่นะครับ มิ่งรักแม่โมเหมือนแม่นะครับ แม่โมก็รักเหมือนลูกจริงๆเลยรักเหมือนลูกค่ะ อุ่นอุ่น ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์1กำลังใจค่ะ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้า มาเป็นกำลังแรงใจขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอบคุณ แม่ FC ทุกท่านนะคะ คุณแม่เล็กที่ อเมริกานะคะ ขอให้แม่เล็กมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแม่เล็ก ขอบคุณพ่อเลินแม่วอนขอบคุณพ่อเสือพ่อสิงห์นะคะขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ